We're rising, we're falling, we make it through. We're climbing, we're soaring, a thousand views.
สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอนะสมาชิกในระยองนะครับขอทราบชื่อหน่อยครับนะ
สวัสดีครับผมนานุโซนระยองครับ
นุโซนระยองนะอยู่แถวไหนของระยองเอ่ย
อยู่ทับมาครับ
อยู่ทับมาแล้วทำอะไรอยู่ครับนะ
ก็ตอนนี้รับเหมาทำกระจกอลูมิเนียมอยู่
กระจกซิ่งนะครับ มีเบอร์ติดต่อไหมนะทำ
มีครับผม 0873116221
สนใจทำกระจกก็สามารถติดต่อได้นะครับนะสมาชิก ก็วันนี้เรามาพูดคุยกันนะครับเกี่ยวกับไทรทันคันนี้ก็
ผมว่าทุกคนน่าจะจำได้
จำได้อันนี้น่าจะมีประวัติยาวนาน
ใช่ครับ
<laughs>
ไอ้คันดำในตำนานนั่นแหละครับ
คันดำในตำนานเก็บมาเยอะนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาสัมภาษณ์กันก็ดูรอบๆตัวรถกันน้าทำอะไรบ้างครับเกี่ยวกับรถคันนี้
เครื่องเดิมครับ
เครื่องเดิมเนาะขอชมภายนอกก่อนว่าทำอะไรไปบ้าง ฝาโปร่งของอะไรครับนะ
ธนูทองครับเอ็มธนูทอง
เอ็มธนูทองงานของพี่เอ็มเหรอครับ
ใช่ครับอันนี้มันจะออกเหลืองๆหน่อยนะครับใส่มาหลายปีละ
หลายปีแล้วเนาะ
สองปีได้แล้วครับ
สีแดงสวยมากเลยนะทรงแล้วนะโหลดเท่าไหร่ครับนะ
ข้างหน้านี่โหลด1 นิ้วครับ
โหลด1 นิ้ว
ข้างหลังหลังดัด3ใส่กล่อง3 นิ้ว ข้างหลัง6 นิ้วครับทั้งหมด
โอ้ทรงสวยมากเลยนะแม็กของอะไรครับนะงาน
N5 ครับ
เอ็นไฟเนาะสีแดงนี่นะเป็นสีแดงมีเบอร์ไหมหรือว่าผสม
ผมสั่งเขาผสมครับ
โอ้โหดูหน้ากล้องไม่เท่าไหร่นะของจริงสดมากเลย สวยทำจากที่ไหนนะบอกได้ไหม
สีเหรอครับ
ครับ
สีทำจากมาบยางพรปกแดงครับ
มาบยังพรปลวกแดงเนาะ มีชื่ออู่ไหมเนี่ย บอกได้ไหม จำได้ไหม
ชื่อเขาชื่อช่างนกครับเขาอยู่ศูนย์ BM
ศูนย์ BM เนาะโหทำสีสวยมากเลยอะและข้างหลังนี่เขียนว่าอะไรเอ่ย
ก็ตามนั้นเลยครับหำก็ล้างอ้างว้างได้ไง
ทำ คำนี้ สวยมากแล้วนะไทรทันปีอะไรครับนะ
เป็นปี06ครับกล่องขาว
ปี 06ปี06 06นี่ตัวแรกเลยเหรอ
ใช่ครับ
โห
เป็นตัวกล่องขาวที่เขาว่ามีปัญหาระบบไฟกันนั่นเหรอครับ
ก็คือเรายังไม่เปลี่ยนก็คือยังใช้ตัวนี้อยู่
ตอนนี้ผมเปลี่ยนขึ้นเป็นชุดไฟไปแล้ว
เปลี่ยนชุดไฟมาแล้ว
ใช่
ไม่เปลี่ยนใจไปตัวอื่นตัวใหม่อ่ะ
ก่อนจะมาใช้คันนี้ผมใช้สตาร์ด้ามาก่อน
สตาร์ด้า
ผมชอบในสมรรถนะมันครับ
ตอนนี้2021แล้วนะ
ก็ ผมว่ารถเก่ามันก็ไปได้นะครับมันอมตะดี
ขอชมห้องเครื่องหน่อยนะครับนะ
ได้ครับ ห้องเครื่องก็เดิมๆครับไม่มีอะไรเลย
นี่เดิมของเขานะดู ทำอะไรไปบ้างบอกได้ไหมเนี่ย
ก็มีโบ 3,000 ปาก 44
โบ 3,000 ปากซีซี
ครับ
แล้วมีหมกมีอะไรไหมหรือว่าแค่
มีเทอร์โบมีหัวฉีด
มีหัวฉีดหัวฉีดนี่บอกเบอร์ได้ไหมหรือว่าเป
เป็นบ็อส
นสูตรของทางร้าน
947ครับ
บอส947เนาะแล้วอันนี้ก็คือชุดไฟ
ก็ใช่ครับชุดไฟ D-Max
เจอฝาใสก็อย่างสวยเลยอ่ะ โอ้ยห้องเครื่องโล่ง ตามสไตล์วัยรุ่นเลยนะ อันนี้เก็บจากที่ไหนครับนะไอห้องเครื่องเนี่ย
จากพัทยาครับ
พัทยาเหรอ อู่ไหนครับ
บอยห้องเครื่องซิ่ง
อ๋อบอยเหรอ ตอนนี้บอย ไปไหนแล้วไม่รู้
อีกรอบหนึ่งนะครับตอนที่ขึ้นชุดไฟ D-Max เก็บใหม่อีกรอบหนึ่ง มีอู่อยู่แถวแถว มาบตาพุธเนี่ยครับ
แล้วก็หม้อน้ำอะนะหม้อน้ำเปลี่ยนแล้วเหรอ
หม้อน้ำลูกนี้เป็นใบเก่าครับ
ใบเก่า
ใช่ใบเก่า
แล้วทำอะไรมัน
ทีแรกเลยมันไม่มีตัวหุ้มนี่หรอกมันเป็นล้วนๆธรรมดาผมก็เลยไปพับมา
รุ่น
แต่ว่าซื้อมาแล้วซื้อลูกใหม่มาแล้วยังไม่ได้เปลี่ยน
ก็คือหม้อน้ำยังเป็นลูกเดิมอยู่
ใช่ใช่
ก็คืออันนี้สร้างเอง
ใช่ครับ
เหมือนหม้อน้ำซิ่งเลยอ่ะก็มีพัดลมไฟฟ้าโอ้แต่ห้องเครื่องสวยมาก
กล่องหลักใบเดียวเลยครับเพียว
กล่องหลักใบเดียวก็คือ remap เพียวๆเลย
ๆใช่ครับใช่
วิ่งดีไหม
ก็ ผมว่ามันก็ดีนะ
ก็ดีใช่ไหม
ใช่สนุกครับไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย ก็คือขึ้นอยู่กับเขาเรียกว่าไงการใช้งานหรือการจูนของเรา
ถูกต้องครับ
เก่าแต่ยังเฟี้ยวครับบอกเลย เฟี้ยวมาก ข้างในทำอะไรไปบ้างครับ
ข้างในก็มี พวงมาลัย
พอพับ แล้วก็วัดบูธใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็ตัวของ ECU นะ แล้วเบาะครับนะ
เบาะเป็นฝั่งคนนั่งเป็นบายครับแล้วก็มีเคอร์กี้ใบหนึ่ง
ที่ไปต่างจังหวัดไม่สถานเลยครับนะ
ก็แรกๆมันก็เมื่อยครับพอขับไปมันก็ชินมีชุดฟังหวยครับ12เล็ก
อ๋อชุดฟังหวยนี่ชุดฟังหวย เล็กๆก็คือไม่ได้มีซับไม่มีอะไร
ๆมี12นิ้วคู่หนึ่งครับใต้เบาะ
อ๋อนี่เครื่องเสียง
ลูกพื้น
เบาะอันโอ้โหชุดเล็ก กำลังน่ารักเลยแล้วในอนาคตมีอะไรเพิ่มเติมไหมเกี่ยวกับการทำรถ
ว่าจะทำสีใหม่ครับ
ว่าจะทำสีใหม่เนาะ อันนี้ย้ายแบตมาแล้วเหรอนะ
ใช่ครับผม
แล้วน้ำเข้าไหมครับนะหรือว่าไง
เข้าครับแต่ว่าผมเจาะรูระบายข้างล่างให้น้ำมันไหลออก
อ๋อมันเข้าตรงนี้เนาะ
ใช่ครับเข้าตรงช่วงรอยพับนั่นครับ
อ๋อแล้วเราก็เจาะรูข้างล่างเอา
ใช่ครับใช่
ภาพรวมคันนี้เฟี้ยวมากเลย นี่ชอบคำคมเขามากเลยอะ หำก็ล้างอ้างว้างได้ไง นี่ครับนานุโซระยองนะครับขอฟังเสียงได้ไหม
ได้ครับผม
ขอฟังเสียงหน่อย นี่ครับห้องเครื่อง เดี๋ยวเราฟังเสียงกันหน่อย นิดนึงครับเบาๆอ๋อ ให้ได้ไทรทันนะครับก็เปลี่ยนชุดไฟแล้วก็จะเป็น ชุดไฟดีแม็ก แล้วนี้ได้ขึ้นไดโน่อะไรไหม
ยังเลยครับ
ก็ยังไม่รู้ม้าว่าเท่าไหร่
ใช่ใช่
แต่ผมมองว่าน่าจะเกือบ350ได้ไหม300ได้ไหม
น่าจะมีครับ
300น่าจะมี350น่าจะมี เฟี้ยวอ่ะ ก็อนาคตนะเขาจะทำสีห้องเครื่องนะ
โอ้
โอเค นั้น โอเคครับนะขอบคุณมากครับวันนี้ที่มา
ครับผม
พูดคุยกันครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ